ก็ มื้อนี้ครับผมมี ใกล้เปิดฤดูกาลแล้วครับใกล้เปิดฤดูกาลต่อนกแล้วผมก็มีเพนียดมานำเสนอแบบ เดินทางเร็วครับผม เก็บเชลยเร็วครับเก็บตัวหมายเร็วแล้วก็เดินทางต่อครับผม เป็นเพนียดที่ ได้รับความนิยมครับผม ครับผมเป็นการขึ้นหัวขึ้นจองกับอ่า ผมเรียนมาจากอาจารย์นายครับผมอาจารย์นาย หนองหานอุดรครับแล้วก็อาจารย์ซีหนองหานอุดร เอ้ยอาจารย์ซีนี่เป็นอำเภอพิบูลรักษ์ครับผมอุดรธานีผมเรียนมาจากสองอาจารย์ท่านนี้ครับ อาจารย์ผมมีอยู่สองท่านครับเรียนเรียนจนว่าเป็นจนว่าเพิ่นไล่หนีแหละ <laughs> เป็นแล้วว่าต้องมาอีกสั่นครับผมขอแนะนำเป็นเพนียด ซิ่งครับผม เอ่อถ้าภาษากว้างๆเนอะจะเป็นเพนียดเห็นกวาดลานครับผม แต่ว่าทั้งบ้านผมเอิ้นเป็น เพนียดซิ่งครับ ขั้นตอนง่ายๆครับผม เอาหางขึ้นมาปุ๊บนกจะเหยียบอาศัยครับอาศัยว่าช่วงคอนยาวช่วงชานยาวครับผม อ่าเก็บนกตัวที่มันค่อนข้างรูเพนียดหรือว่านกบอกบอไข่เขาใกล้ นกต่ออยู่หน้าตุ่มครับ นกมันสิมาจับข้างนอกส่วนนี้ครับผม ง่ายๆครับผม ขึ้นมาครับผมก็ใส่สลักไว้ครับ ปั๊บ ครับผมกันแล้วแล้วครับสันว่ามีหลุดครับรุ่นนี้ครับจับสันลงไปครับ ครับขึ้นซาวสายป่าสายปีนสายเมืองใช้ได้หมดครับผม เอายังน้อตัวทวงจังน้ำหนักสีพอดีนกนะ ลองเป็น <coughs> ถุงเบาๆลองเบิ่งครับ ลองเป็นใส่ถุงเบาๆลองเบิ่งมันสิ ได้สีโดนสีถือสีมันมาครับ วางเป๊ะครับผมเรียบร้อยครับผม ครับเป็นแนะนำเป็นนี่ครับฤดูกาลที่ถึงรีบเก็บตัวรีบเดินครับผมรีบตามตัวต่อไปครับผม เป็นเพนียดสายปลาสายเมืองได้เหมือนครับเห็นกว่าลานหรือซิ่งอีสานครับผมฝากติดตามครับผม แล้วก็เอ่อ บางพื้นที่ครับผม บางพื้นที่ครับ เหยี่ยวเยอะครับผม เหยี่ยวเยอะหรือว่านกป่าเยอะครับผมเขาตีเทียละคู่เทียละสามเทียละสี่นี่ครับ แนะนำครับผมแนะนำอีกอันนึงครับเป็นเพนียดสองทางครับผม ครับผม ถักหัวลายกระจาครับผม สั่งนอกอ่าวงนอกทุกทุกวงนี่ครับ เป็นเป็นลายจูงนางครับผมลายจูงนางครับผม ลักษณะอกเป็นสามเหลี่ยมครับผม หน้าจัวสามเหลี่ยมครับผมสามสั้นครับสามพัก ครับผมสองทางครับ ขึ้นห้างกะง่ายๆครับปกติเป็นขั้นกระเดื่องครับผมเกาะบนขั้นกระเดื่องครับ ครับเปิดฤดูกาลใหม่ครับที่จะมาถึงเนี่ยครับ สองทางบ่มีหลักลันครับพันเนี่ยที่ผมเห็นนี่ประกันว่าบ่มีหลักลัน เพราะว่ามีสปริงด้านล่างคอนครับผมสั้นกับบอลันครับ เหยียบก็ไม่ลั่นสองข้างพร้อมกันครับผม แล้วก็เหยียบนิ่มเหยียบเบาครับ พันเนี่ยที่ผมเห็นคือหนึ่งเหยียบนิ่มเหยียบเบาครับผม ครับ ชมชัดๆครับผมอ่าประตูข้างครับผมประตูข้างแบบมีล็อกมี safe ล็อกครับผม ใส่เฮือกดนี่มันสิดีด ป๊อก ครับผมแล้วก็ตู ครับอันนี้ของไม่อยู่ครับก็เลยฝืดๆแน่ครับ ครับของไม่อยู่ใช้งาน สามสี่ เทียเดี๋ยวมันก็ ลื่นเองครับผมลื่นเปิดง่ายแต่ถ้าว่า ปิด ลงมา ใส่ ล็อกปั๊บครับผมใส่ล็อกไว้ เพื่อป้องกันนกออกหรือว่ากันเข้าพลาดนะครับเอาง่ายกันพลาดเท่ากับ save นกเข้าครับสองทาง save นกต่อด้วยครับผมกระปูดเดียวเนี่ยครับนกนักล่าทุกชนิดที่มันสามารถทำลาย นกต่อเราเนี่ยครับ ครับผม เวลานั้นก็หิวไปเลยครับ สายซาวได้สายเมืองสายป่าได้หมดครับผม กดนี่ลั่นโอ้ผมยานผมมือแตกขออนุญาตใส่ถุงคือเก่าครับ ถุงเบาๆนี่แหละครับ ทิ้งน้ำหนักลง หอยขึ้นจักหน่อย เอาบ่ถือก ทิ้งน้ำหนักลง อืม บ่ถือครับทิ้งบ่ถือก กอไว้แน่นๆทิ้งน้ำหนักลงปากครับผมอยู่ ครับอยู่ธรรมชาตินกป่ามันก็สิบินจังซี่แหละครับ อีกข้างยังไม่ลั่นครับผม อีกข้างหนึ่งก็สีลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกันครับผมถึงลงปั๊บครับผมอยู่กัน ครับโอกาสเก็บนก นี่ครับให้โอกาสนกมันได้โดดฟังใดฟังหนึ่งครับผม โอกาสเก็บนกก็ค่อนข้างสูงครับผม แล้วก็ป้อง ป้องกันเหยี่ยวครับผม ครับ ป้องกันเหยี่ยวป้องกันนกนักล่าทุกชนิดแหละครับ ก็ safe safe นกเข้าจักหน่อยครับ <laughs> พะเนียดอาจจะราคาบ่เท่าใดครับ อ่า แต่ว่านกต่อบางตัวนี่ราคาก็ หัวฉี่คือกันครับผม ราคาบางตัวก็ ถูกบางตัวก็แพงแล้วแต่สไตล์การเล่นนกแล้วแต่คนซื้อคนขายจะตกลงกันได้ครับผม ฝากติดตามครับผมฝากติดตามหลายๆเลยครับ ฝากติดตามหลายๆเลยครับพะเนียด สองทางครับผมช่างอาร์ตครับในช่อง YouTube ครับผมหากินหมดสุแนวครับผม ครับสองทางครับ สองทางราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรับเองครับผมกาญจนบุรีครับผมผมอยู่กาญจนบุรีครับตอนนี้รับเอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าส่ง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม รวมส่ง อี เอ็ม เอส ครับผม อี เอ็ม เอส เท่านั้นไปรษณีย์ไทยเท่านั้นครับผม รวมส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม แล้วก็เถียนกวาดลานครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมเป็นอกไม้ประดูทั้งคู่ด้วยครับส่วนมากผมจะเฮ็ดไม้ประดู อาศัยเหนียวครับผมอาศัยเหนียวแข็งครับ เถียนกวาดลานครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ถ้ารวมส่งก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับผมส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยครับผม เป็นไปรษณีย์ไทยครับผมจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยครับ เป็น โอนเงินก่อนครับผมบ่มีเก็บปลายทางต้องขออภัยหลายๆครับ เป็นขออนุญาตเป็นโอนก่อนส่งของครับผม แล้วก็ซิมีเพนียดอีกหลายๆตัวที่ผมกำลังประกอบอยู่ครับเดี๋ยวสิมาลงให้ชมเรื่อยๆครับว่า ต่อต่อไปจะมีเพนียดอะไรมาให้เป็นแนวทางครับผมแนวทางในการที่จะสั่งซื้อหรือดูต้นแบบแล้วทำเองได้ครับผมได้เลยครับได้เลยได้เสมอครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคลิปนี้ผมก็ขอ ลาไปเพียงส่ำนี้ผมฝากติดตามเพนียดมันๆจากช่องทางของผมครับผม เอ่อหากินเหมือนซูแนวครับผม <laughs> ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ